สวัสดีพี่น้องปองป่ายนี่วันนี้เราจะพามาเข้าครัวนะคะ แกงไข่มดแดงนะคะ มาจากสารคามนะคะ มาไกลมากนะคะ อันนี้คือเครื่องแกงก็มีพริกมีหอมแดง แล้วก็ตะไคร้นะคะ มีเท่าที่ที่เรามีในครัวนะ น้ำปลาร้านะคะ ผงชูรสนะคะ มีเห็ดด้วยนะคะ แล้วก็มีผักหวานขาดไม่ได้นะคะอันนี้คือลวกแล้วนะคะ เขาเอามาจากสารคามเขาก็เลยลวกมาให้นะคะ อันนี้ก็แช่ฟิตมา <laughs> มีแค่นี้นะคะ เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ นี่น้ำของเราก็ใส่ประมาณนิดเล็กน้อยนะคะ มืด ใส่พอประมาณนะคะ ไม่ใส่เยอะนะคะ แกงใส่กระทะนะคะ นี่น้ำเราเดือดแล้วนะคะ ใส่เครื่องแกงลงไปเลยแล้วก็ใส่เห็ดลงไปนะคะ เราก็มาปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าใส่ไปเลยนะจ๊ะ ผงนัวตามใจชอบนะคะ ง่ายๆนะคะ ก็รอให้สุก นี่พอเดือดเราก็ใส่ไข่มดแดงลงไป มันแข็งนิดนึงนะคะ หอมมากค่ะท่านผู้ชม อาหารชั้นสูง แพงมากเลยนะคะ <laughs> แค่นี้หนึ่งร้อยบาทนะคะ ผักหวานอีกห้าสิบ เห็ดก็ยี่สิบ รวมแล้วเกือบสองร้อยนะคะ หม้อนี้นะคะ หอม ขาดไม่ได้ก็คือผักหวานใส่ไปเลย ลวกมาแล้วนะคะ <laughs> ลวกมาเรียบร้อย ลวกมาจากมหาสารคาม สั่นๆนิดนึงนะคะ ขออภัยนะคะ เพราะว่าไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา โอ้โห ฟินอาหารมื้อนี้สุดยอดนะคะ หอมหอมน้ำปลาร้า มากินด้วยกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขออภัยในความสั่นนิดนึงนะ มันสั่นเพราะว่าไม่ได้มีขาตั้งกล้องนะคะ เสียงก็เบานิดนึงนะคะ เดี๋ยวมาชิมกันก่อน อืม อร่อยมาก นัว โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ